นี่เลยแล้วก็ทำอุ้ย
Gunnersogood กดติดตามกดตรงนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Gunnersogood นะคะ วันนี้เราก็จะมาลองชิม นี่เลยเป็นไอติมขนมทำเองเป็น ไอติมถ้วยแบบนี้ อุปกรณ์ก็จะมีนี่อันนี้เป็นแป้งสำหรับทำตัว ถ้วยเป็นขนมปัง อันนี้เป็นซอสช็อกโกแลต แล้วก็ไอติมรสเมลอนสตรอเบอรี่แล้วก็วานิลา แล้วก็อันนี้เป็นท็อปปิ้งของเรา และเขาก็จะให้แม่พิมพ์อันนี้ด้วย ช้อนนี่มาด้วย เดี๋ยวเราจะตัดเขาออกมาเป็น 5 ส่วนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมน้ำไว้ด้วย มาขั้นตอนแรกเราก็จะ ผสมอันนี้ให้หมดเลย ไอติมรสสตรอเบอรี่เทลงไปในช่องนี้นะคะ ผงสีฟ้าอันนี้เทลงไปในช่องนี้ อันนี้เป็นไอติมรสวานิลา ต่อไปอันนี้เป็นผงสีเขียวเป็นไอติมรสเมลอนเราก็จะเทไปในช่องนี้ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำไป1ถ้วยทั้งหมด3อันเลย แล้วเราก็จะคนเขาให้เข้ากันทั้งหมด3อันเลย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ นี่เราผสมไอติมทั้งหมด3รสได้แล้ว แต่ว่าเราต้องรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแข็งซะก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของแป้งคัพเค้ก แป้งคัพเค้กเราก็จะใช้เป็นซองอันนี้เป็นซองขนมปังโคนแบบนี้เลยเราเทใส่ในถ้วยผสมอันใหญ่นี้เลย เราก็จะเทน้ำเข้าไปในอันนี้ทั้งหมด1ถ้วยเอง แล้วก็คนเขาให้เข้ากันจนกลายเป็นเนื้อแป้ง พอเราคนเขาจนเป็นแป้งเนื้ออย่างนี้แล้ว เราจะเอาเขาขึ้นมานะ แล้วก็เอามาปั้นให้เป็นกลมๆ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ วางไว้ แล้วก็กดให้แบน พอกดให้แบนแล้วก็จะแบ่งเขาเป็นทั้งหมด4ส่วน ได้แล้ว4ส่วนเราก็จะตักเขามาใส่ในแป้นพิมพ์นี้ทั้งหมด ถ้วยละ1ส่วน เราจะทำทั้งหมด2ครั้ง แล้วก็จะเอาอันนี้มากดให้แบนเลย กดจนกว่าจะเต็มถ้วย แล้วก็กดเขาลงไป แต่อย่ากดแรงมากเดี๋ยวตรงก้นเขามันจะ ไม่มีแป้งเหลือ พอเรากดเขาได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาเข้าไมโครเวฟทั้งหมด20วินาที
A few moments later.
พอเราเข้าไมโครเวฟเสร็จเราจะมาลองแกะดู ถ้ามัน อย่างเงี้ยแหละ ได้แล้ว <laughs> เราก็จะค่อยๆใช้ช้อนแงะออกมา เย้ได้แล้ววินี่สวย ร้อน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 มาทำอีก2ชิ้น นี่อันที่เราทำอันที่คู่ที่2เนาะอันนี้เราใส่นานไปนิดหนึ่งแล้วมันก็ไหม้ตรงนี้เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะอร่อยจริงๆหรือเปล่ารอตอนกิน เดี๋ยวเราก็จะมาทำซอสช็อกโกแลตใช้ผงช็อกโกแลตอันนี้เลย เทใส่เข้าไปในถ้วยผสมอันใหญ่ให้หมดเลย และเราก็จะเติมน้ำไปทั้งหมด1ถ้วย เขาบอกให้ใส่เต็ม แบบนี้ เทลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็คนเขาให้เข้ากัน นี่ได้แล้วช็อกโกแลตเมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงมันอร่อยมากๆเลย มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยก็คือเราจะมาเอาไอติมเทใส่เข้ามาในคัพเค้กของเรา เราจะตักของเขาอุดเอารสนี้แล้วกัน เอาผสม ตักเขาไว้ตรงนี้แล้วก็เอา ผสมอะไรรสได้ กดให้มันเข้าพิมพ์ตรงนี้ เรากดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำตามที่เขาบอกก็คือกดลงไปแบบนี้แล้วก็เขาจะปุดขึ้นมาแบบนี้อู้เย้ได้แล้วเราก็จะใส่เข้ามาในอันที่เราจะใช้เอาวันนี้แล้วกันแล้วก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่ได้แล้วแล้วก็ตักมาใส่ในโคนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนที่ตกแต่งโดยใช้ช็อกโกแลตและก็ เม็ดกลมๆเรนโบว์อันนี้ ใช้ไซลิงฉีดยา บีบลงไปเลยเพราะว่ามันจะสวยกว่าเราจะเอามาถ่ายรูป อู้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> นี่เลยเราก็ทำอุ้ย
เราก็ทำอุ้ย
เสร็จแล้วนี่เลยเราก็ทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราอันนี้เมื่อกี้เราทำตกไปแต่ว่าสะอาดนะเดี๋ยวเราจะมาใส่ท็อปปิ้งอันนี้เลยเป็นเม็ดเรนโบว์อันนี้นี่เราก็จะค่อยๆโรยไปเนาะ ว้าวมันน่ารักมากเลยนี่อยากกินอ่ะอร่อยหรือเปล่าเนาะ เย้ได้แล้วคัพเค้กของเราอันนี้เป็นไอติมคัพเค้กเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยกินแบบ ASMR ว้าว มา อร่อยมาก อร่อยมาก และสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนบ๊ายบาย